สวัสดีค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการผูกเชือกขึ้นแขวนนะคะ อันนี้นะคะเป็นเชือกที่ทุกคนจะได้ไปในกล่องนะคะ เป็นเชือกผูกนะคะ แขวนเป็นพวงขึ้นแขวนนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่เอาเชือกนะคะ พันรอบก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปสอดข้างใต้นะ เส้นนี้นะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้แน่นเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาก้อนที่สองนะคะ วางก้อนให้ชิดกันเลยนะคะ อย่าชิดกันมากเนาะ เอาแค่แบบว่าแค่ก้อนชนก้อนนะคะ แล้วก็ดึงเชือกให้ตึงนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ หมุนวนแล้วก็เราก็มือซ้ายช่วยจับนะคะ วนไปนะคะ เส้นนี้นะคะ มันจะอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เอาสอดนะคะ สอดตรงเส้นที่อยู่ระหว่างก้อนนะคะ สอดไปข้างใต้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นมานะ แล้วก็ดึงรูดให้ให้สุดนะคะ แล้วก็ให้ตึงนะคะ ให้แน่นเลยนะ ประมาณนี้นะคะ ก็สองก้อนแล้วนะคะ มาต่อก้อนที่สามก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดึงให้ตึงนะคะ แล้วก็เอามือจับไว้นะคะ พันให้รอบนะคะ เส้นที่ลากมาอยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบนเส้นระหว่างก้อนนี้นะคะ อ่า แล้วก็สอดไปข้างล่างนะคะ ดึงขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงหางเชือกให้ตึง แล้วก็ดึงฝั่งนี้ช่วยนะคะ ดึงออกจากกันแบบนี้ก็จะแน่นแบบนี้นะคะ ทั้งหมดอ่าที่จัดเซตไปจะมีทั้งเซตห้าก้อนนะคะ แล้วก็เซตสิบก้อนเนาะ ถ้าใครสั่งห้าก้อนนะคะ ผูกพวงละห้าก้อนก็พอนะคะ แล้วก็หาที่แขวนนะคะ ให้สูงจากพื้นสักประมาณหนึ่ง หนึ่งคืบนะคะ นะคะ หรือสองคืบนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปจนครบเลยนะคะ จนครบห้าก้อนนะคะ หรือถ้าสิบก้อนก็แบ่งเป็นสองพวงเนาะ
ลักษณะของพวงก้อนเห็ดนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ระหว่างก้อนก็จะไม่หย่อนนะคะ ก็จะได้ความห่างแบบพอดีพอดีนะคะ แล้วก็เอาไปขึ้นแขวนที่ไม้แขวนของเรานะคะ ห่างจากพื้นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ความห่างจากพื้นนะคะ ประมาณสักสองคืบอะ สองคืบได้นะคะ แล้วก็รดน้ำให้ความชื้นนะคะ ที่พื้นนะคะ หนึ่งถึงเจ็ดวันนะคะ จะไม่ให้ก้อนนะคะ โดนน้ำเลยนะคะ จะให้ความชื้นบริเวณรอบๆเอานะคะ สงสัยเพิ่มเติมทักมาสอบถามได้นะคะ